Ready ได้เลยนะครับวัยรุ่นครับเราจะไปทีมสี่กันเลยนะครับเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่
มันมาแล้ว
น่า น่าน่าจะเป็น
มาดิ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 
ปืนไหนครับผม
โอ้ลืมปรับเมาส์ช้าชิบหายละโอ้ โป้ง เออล้มไปดี
มันอยู่ข้างบนกัน
เรียบร้อยแตกแล้ว
โอ้ นี่มันอยู่ต้นไม้กันแม่งทำให้กูนึกถึงเอเปกเลยไอ้เหี้ยกูหนูกูก็อย่างนี้เลย
ระวังตกต้นไม้นะพี่ขาหักมาหลายคนแล้ว <laughs>
โอเวอร์ฉันทีฉันจะไปชุบน้อง
ได้เลยเฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
ดึงน้อง โอ้โห โอ้โห มันยิงมันยิงที่กะโอเวอร์เลย
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวดึงน้องก่อน
อืมล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ใช่ครับ
กระสุนกระสุนกระสุนผมจะหมดนะกระสุนผมจะหมด
โอเคสุดยอดมากครับ
ครับ
พอดีเลยมันเอาปืนมาทิ้งให้แป๊บนึง
โอเค
ขอเก็บปืนมากัน
ผมนิดอายาครับ
ดรอปเลยดรอปเลย
เรียบร้อย
โอเคไม่มียาเหมือนกันนะจังหวะนี้
อ่า ช่วยด้วยครับฮีโร่ครับ
เอาตัวรอดเป็นยอดดี
มาแล้วมันมาแล้ว
ไปกราฟเดี๋ยวช่วย
โอ้ยไดโนเสาร์มาระวัง ระวังไดโนเสาร์พี่
โอ้ย ทำไมเห็นไอ้ทีเซอร์มันขี่ได้วะ
มันอยู่ในน้ำตัวหนึ่งครับ มันอยู่ในน้ำตัวหนึ่งมันขี่ได้ครับกระโดดขึ้นหลังแล้วก็ตัว
ไปแล้ว
อี
เอ้ยแล้วมันเป็นตาของปลอม
แต่ต้องทำเร็วหน่อย ยิงมันครับยิงมันกระสุนผมหมดกระสุนผมหมด
วาย
เออ แทงแม่งเลยนี่ ระเบิดแก๊ส
เอาไหมล่ะ
ตุ้มเฮ้ยอีกสองตัวอีกสองตัวในน้ำในน้ำในน้ำ
โอ้
นี่มันนี่มันแก๊งนี่มันแก๊ง
นี่ นี่ล้มไปล้มไปนี่
นักบอล นี่
เรียบร้อยเอ้ยทีมมงกุฎด้วยเยี่ยมครับพวกเรา
อืม
โอ้สุดจัด
พี่ ผมเอาโงกุลมาด้วย
ว่าแต่เรายังเรายังไม่พากันชุบเคเลย
อ่า ไอ้เก็บผมเรียนผมก่อน
นี่ไง
ชุบเคก่อน เดี๋ยวมันไม่ได้เกิด
ที่มันอยู่นี่ครับ
มุมแมลงนี่แหละคือที่สุดละจังหวะนี้
นี่ไงนิว นี่นิวเอาไปเอาน้องไก่ไปกินเอาน้องไก่ไปกินเอาน้องไก่ไปกิน
จะน็อกครับ
ตัวไหนอีก ในนั่นนะ นี่ก่อแตก
จะน็อก
มี
ข้างบนนะ
มันโดดไม่ขึ้นมันโดดไม่ขึ้น
เฮ้ยมันโดดไม่ขึ้นมันโดดไม่ขึ้น
เรียบร้อย
<laughs> อะไรวะไหน
ตายแล้วตายตาย
โดดไม่ขึ้น
<laughs> โดดไม่ขึ้นจบเลย
อนาถจัด
มีปืนออติมัสด้วย
อนาถเลยอะ
โอ้โห
บอกแล้วไม่ใช่ skin นินจามันค่อยโดดง่าย
ผมไม่ ขึ้นอย่างนี้ก็ต้องอ้วก
อยากเล่น
<laughs> หาเลือดหาก่อได้กับพืชพันธุ์ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับถ้าสีเหลืองมันจะเป็นระเบิดแก๊สนะฮะถ้าสีแดงจะเป็นระเบิดโอ้ยใครยิงกู
โอเคฮะเฮ้ย
ขวาเข้าหรือหลังวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครอะตรงนี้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 
โอ้ ลอยมาแล้ว
สะกิดฉันทำไมเมื่อกี้นะฮะมันสะกิดฉันทำไม นี่นี่นี่ แม่งเอ้ยโดดเก่งจัง
สายป่าสายป่าสายป่า
แม่งเอ้ยมีแต่ปืนไม่มีกระสุนเออดียังเก่งจังเลยหาของในป่าให้พร้อม
ผมอยากขึ้นไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยนะครับ
เฮ้ยคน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 
ผมแมลง
อือหือแตกฮะ
โอ้อยู่ไกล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 
โอ้โห จะยิงถึงไหมเนี่ย ถึงแต่ไม่โดนนะตัวเล็กมากโอ้กลางถนนนี่สองตัวกลางถนนสองตัวฮะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
จะน็อกจะน็อกสวย
โดดไปเลยละกันโดดไปเลยละ
ลงไปแล้วนะลงไปแล้ว
ครับด้วย
กันเคระวังเคระวังกำลังไป
ลงไปแล้วลงลงลงไปช่วยก่อนลงไปช่วยลงไปช่วยก่อน
อ่ะ
ลงไปช่วยแล้วเคแป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึงเคเดี๋ยว
น็อกหนึ่งครับเหลืออีกตัวเดียว
โอ้โหสุดยอดนะสุดยอดนะนี่เข้าหลังจบ
สวยครับ
โอเค
<laughs> last shot
ที่ที่
สวย
สวยครับสวย
เรียกว่า last shot เอ้ยมีตัวมีตัว
อีกคนอีกคนอีกคนอยู่บนเขาบนเขา
อ้าวยิงยิงหลังหลังหลัง
มันเอาอะนะมันเอาอะนะปลาบุมแมลงแม่งนี่
มันเอาที่มันเล็งที่มันเล็งที่โอ้โหน็อกแม่
นี่ ไม่
คือพลังแห่งเวจิต้า
โอเคเก่งมาก ไปชุบพี่เจแป๊บ
ตาไทยซาวไทยา แตกนะ
อ่า
จิ้ว
เขา
พี่เจล่วง
เขา
บินลงมาอย่าง
ไง
โฟกัสฉัน
สโลลี่
เพื่อนฉันมามากมาย
ไม่
Lonely
แต่โฟกัสแค่ฉันแค่คนเดียว
<laughs>
ให้ตายสิ
หายแล้วมันจริง
แตกไหมหนูก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วตัวหนึ่ง แม่งมี perk ลอยได้ไอสัตว์
ล้างหินล้างหิน
หลังหินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง มานี่
เออ
โบ้งโบ้ง นี่เละจบ
พอดีมาเก็บกลางถนนตรงเดิมมันยัง
สวย
โอ้ปืนทองนะปืนทองปืนทองมียาด้วยฮะมาเก็บยาได้ครับพี่จีให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมา
มีคนหลุดรอดมาอยู่นะ มันขึ้นมา โอ้น้องนิวสุดยอดมากเลยสุดยอดนี่มันสายยิงโดยเฉพาะ
นักแม่นปืนนะนักแม่นปืนประจำทีมเฮ้ยอีกตัวอีกตัว
นี่แหละนี่แหละเราต้องแบบ ซ้าย
อีกตัวฮะอีกตัวนี่แน่นี่โดดยิง <laughs> เฮ้ยวงบีบ
ต้องรีบไปกันแล้วแหละดูท่าทาง
อ้าวเหลือสิบเอ็ดคนสุดท้ายบวกเลยดิฮะ
ใช่แล้ว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงหลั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 ง
เราจะที่หนึ่งกันเลยเหรอ อ๋อ
มานี่มานี่หนูไปไหนวิ่งไปไหนมันอยู่นี่ ชุดสีชมพู อยู่นอกวงด้วยเฮ้ยมีสองตัวมีสองตัว
เอ้ยสองตัวสองตัวขวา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 ด้วย
ขวาเข้าขวาเข้าเอามันวิ่งออกไปทำไมน่ะนี่แน่
อ้า
โอ้สุดยอดออปติมัส
ระเบิดออปติมัสพาม
<laughs> ตาแรกก็แชมป์เลยแล้วเนี่ยฮะอย่าบอกนะตรงนี้ตรงนี้นี่ อย่าบอกว่าตาแรกแชมป์หานะเนี่ย นี่แน่นี่แน่วิ่งทำไมวิ่งทำไมอ่ะโดดโดดมารับกระสุนทำไมเนี่ยเฮ้ยขวาเข้าระวังปืนออปติมัส
ไหนไหนนั่นแหละไล่ไปเลย
เฮ้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขอไปเติมเลือดแป๊บอ๋อยังอยู่ยังอยู่สองสองเลยมันมีบอทตัวหนึ่งนะพี่ระวัง
ยังอยู่ยังอยู่
บอทบอทถึกมากอย่าเพิ่งยิงบอทให้ยิงคนนะถ้าคนตายเดี๋ยวบอทตายตามไอ้บอทมันอยู่บนหัวพี่มันจะซัดหัวพี่อ่ะลงไปดีกว่า
อ่ะ
เรียบร้อย
ไปพวกเรา
ไม่ต้องนะมันก็เลยชุบเพื่อนมันก็ชุบเพื่อนนั่นแหละซ้ำ
นิว นิ
วู้
เลย
วระวังนิว
นิวโหดนะนิวโหดไม่ต้องห่วง
เอามาเลยฮะ
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
เอามาเลยเดี๋ยวคาน
นั่นแหละ
เออ ตาแรกได้แชมป์
Victory
เจาะเข้ากลางน้ำเลย
โอ้โหทีมเราอะไรครับเนี่ยตาแรกได้แชมป์เลย
มหาปลัย
ไอ้
โอ้โหได้มงกุฎเลย
บั้งไฟพญานาค
ready ต่อไหมฮะหรือว่าใครจะไปล็อบบี้
มาหาอะไรกัน
เจอปืนก่อนเลยอันดับแรกมาอยู่ไหน นี่ไงมาดิ
อ๋อ
เปิดมาซัดเลยฮะเปิดมายิงเลยฮะโอ้โห
น้องนิวบอกไม่ ไม่พูด ไม่พูดพร่ำทำเพลงน้อง
ไปไหนไปไหน
นั่นแหละ
นิวบอก
มันเข้าบ้านเหรอ
ได้ปืนแล้วใส่เลย
ไปไหนแล้วมันวิ่งไปไหนแล้ว
พัดก่อนเลยละกัน
วิ่งไปไหนแล้ว
มันมาสองคนพี่ตายไปแล้วครับอีกตัวหนึ่ง
เหรอ ปัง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 เฮ้ยคนมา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 
นี่ไม่เขาบอก
ไม่ไม่ไม่
ไปแล้ว
นั่นไงนั่นไงไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้วสีแดงๆใช่ไหม
เข้าชั้นสองแล้วเข้าชั้นสองแล้ว
ได้เลยมานี่ นี่โยนพึ่งใส่แม่งเลยมาดิ นี่โดนพึ่งต่อยเป็นไงล่ะ
เห็นไหมล่ะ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 
นี่อยู่ชั้นหนึ่งปะ
นี่ไงมันโดดไปโดดมาเนี่ยไอ้หนูเอาหนีไปไหนละ
โดดไปโดดมาตัวตัวสีแดงๆไง
โอ้โหยิงกันยับ
อ้าล่วง
<clears throat> เอาเคล่วง
อ่า
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
มีคนมีคนไอ้ตัวหลังไอ้ตัวหลังไอ้ตัวหลัง
กำลังขึ้นไปสมทบอ้าวเละ
สวย
กูมาช้าไป
สองตัวสามตัวเลยครับ
โอ้ my goodness กำลังวิ่งไป ตุ้มเอ้าอันนี้เพื่อนเรานี่หว่า
น็อกครับ
ตรงนี้ตรงนี้อ๋ออยู่ข้าง
อ้าว
น็อกครับ
อ้าวล็อกโอ้โหนี่ไม่ไม่แบ่งเพื่อนยิงเลยใช่ไหม
ไม่สน
อ่ะ
<laughs> นี่เนี่ยกูซ้ำศพก็ได้
อ้าว
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ที่ไหนอะ
อยู่ไหนอะยิงมาจากข้างบนเหรอวิ่งบวกเขาเดี๋ยวล้มเอาเอาเอาใครยิงกันแล้วนะเอาแล้ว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 สองตัวสองตัวตรงนั้นตรงนั้นข้ามน้ำมา
โอ้ได้เวลาบู
ได้เวลาบวกอีกแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าว
ใคร
ตรงนี้ครับสามตัว
นั่นไงข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยเอาเปลี่ยนปืนทำไมกูนี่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 ล้มล้มล้มอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง เยี่ยม
ซ้ำ
ชอบ
ครับ
ศพซ้ำ
มันมันชอบ
ฮึ
เฮ้ยเจอคนนี่นี่เจอคน
โอ้ยคนคนอยู่กับกู มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ครับ ครับครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับครับมันมันโดดเด้งขึ้นมามันโดดเด้งขึ้นมาแต่มันขึ้นมาไม่ได้เป็นอาหารอะไรของมันก็ไม่รู้
เอาแล้วเจออีกทีมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง
เออ
ใช่เกมไปแล้ว
มาแล้วลงมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่คนถือสเก็ตบอร์ด โอ้ยิงโง่จริงๆเลยกูเฮ้ยวิ่งหนีจังเลยเฮ้ย
เจอ โอ้ยมันสไลด์ขึ้นไปมันขึ้นขึ้น zipline ไปขึ้น
อ่ะอันนั้นบอทพี่
zipline ไปโอ้โหเด้งขึ้น
นี่
zipline อ๋อเหรอ
ยิงพวกนี้ก่อนยิงพวกนี้ก่อนล้มหนึ่งล้มหนึ่ง มันดีดขึ้นไปข้างบนอีกตัว
ตายแล้วกูมัว
นอกครับ
อ้าว
แตก โอ้ลูกซองทองด้วยทำไมไม่หันมายิงกูเนี่ยวิ่งหนีทำไม ปืนดีจะตายเวนเอ้ยเออปืนดีไม่ใช้เอาอยู่ไหนอีกอันนี้ไงเอาพึ่งไปกิน
เฮ้ย
ระวัง
เอาโยนผิดที่ ระวังโดนพึ่ง
โอ้ยพึ่งมันกัดอ๋อ
อ้าจะมาโยนใส่ผมทำไม
อ๋อโดนตัวเองอีกตัวอีกตัว
อ้า
นี่ นี่ นี่เอาไม่โดนโดนหลบเฉยนี่แน่โอ้ยเออ
เอานี่ไงแพ้แล้ว
ใช้ปืนทองยิงไม่ตายเอาบอทนี่นะอ๋อ bounty เราเสร็จแล้วผ่าน quest แล้วจบไหนไหนโอ้ยอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ นู่น โอเค เออยัดเข้าไปยัดเข้าไปล้มแล้ว
นี่แหละ เดินตามน้องนิวมาไม่กัด
ขอกินยากัน <chuckles>
เพราะว่ามันจะกัดไอ้นิวก่อน นี่แน่ มันน่าจะมาเก็บเพื่อน
ผมอ้อมขวาขึ้นให้แล้วกัน
เฮ้ยซ้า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 ย
โอ้หลังหลังหลัง
โอ้โห ไปเลยไดโนเสาร์ยิงใส่พื้นดิ เออ
โอ้ยแต่
ตาย
นิวนี่ก็หาค่าอย่างเดียวเลย
เออ ยิงโดนตัวเองครับพี่อย่าไปบอกใครนะ
โอ้โห ตกใจเห็นชัดๆเลยเมื่อกี้
<laughs> จะรั่วโอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนอยู่นี่อยู่นี่ ยัดหัวแม่งเลยไปไหน อ๋อมันไปแล้วไปนู่นแล้วเข้าป่าไปแล้วหนึ่ง
หนีไป
ยิงแบบมองไม่
จะตายแล้วพี่
แล้ว
เห็นตัวฮะเจ็บแล้วเหรอล้มยังโอ้เจ็บแล้ว
โลมากครับมันโลมาก
จบเลย
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมันเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
ไหนไหนไหน
นี่มันเด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง
อ๋อนั่นไงเอาพึ่งไปเอา
เนี่ยต้องตีต้องตีบอก เห็นไหมเห็นไหม
โดนกันเองให้ขวาเหรอ
โอ้โอ้โอ้โดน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 กันเองไม่ใช่โดนตัวเอง
ฝั่งไหนวะ อ๋อโทษครับ <laughs>
เอ้าพี่โยนใส่ผมเหรอ
ฉันนึกว่ามีตัวอยู่หลังโอ้ข้างล่าง
เฮ้ย
แม่งโคตรเจ็บโอ้มาสวนคืนแล้วมาสวนคืนแล้ว
ไหนอ่ะอ๋อต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่
เอ
อ่า
อโคตรโหด
แต่
เฮ้ยมีตัวข้างบนเปล่า
ตัวตรงกลางถอยเข้าไปแล้วครับ
นั่นไงตัวเอ้ยอยู่ที่สองตัวสามตัวสามสองหรือสามไม่รู้แหละ ขวาบนเพื่อนเราใช่ไหมโอเคซ้ายเพื่อนเราโอเคกำลังเข้าไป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 
เอาเลยเค ขี่แรปเตอร์แล้วไปลุยมันก่อนเลย
นี่แน่
จัว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าภารกิจ
นี่ลอยละหนูลอยลอยละหนูลอยละหนูเฮ้ยมันโดดไปหานิวเลยว่ะเฮียโคตรโหดผิดตัวแล้วไอ้หนูโดดไปหาผิดตัวแล้ว
เฮ้ยบันไดโดนเสาร์ผมตายชิบหาย
นี่แน่นี่แน่จบ มีอีกไหมเฮ้ยเอ้ยนี่ไงในน้ำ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 
นี่ ฟันฟัน
ปืนนี้ยิงในน้ำกากมาก เออโดดโดดขึ้นมาให้ยิงหน่อยเอออ้าวล้มละ ดีมาก
แต่
ปืนอะไรนี่โอ้โห ใช้ปืนนี้มายิงเราเลยเหรอโอ้ตายนี้วงบีบในป่า โอ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งเออ
ได้เล่นสมใจอยากเลยครับ
หนึ่งตัว บนนี้หนึ่งตัวบนนี้หนึ่งตัว มันดักยิง
ดื่มด่ำ
โอเคได้
นิ้วอยู่
ธรรมชาติ
ได้ได้
มันดักใส่นิ้วอยู่ เออโอ้โหสุด
ไปครับ
โอเค
เรียบร้อย
ยอดสุดยอด
ปืนปืนใหญ่
เราจะชอบคิด
กะ
เราจะชอบคิดเสมอว่าเราคือคนเจ็บ
พี่ไกลยิงมานะ
ปืนใหญ่โซออน
ขวา ไหลลงไป บูมมาแรง
ทำทำลายทำลายต้นไม้ก่อน
นั่นไง อ้าวล้มแล้ว แม่ไม่ทันเพื่อนเฮ้ยมีคนกำลังชุบมีคนกำลังชุบอยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน
ล้มแล้ว
อ๋อไอตัวนี้มันยังไม่ล้มเหรอฉันก็นึกว่าล้ม
โงกุลโงกุลจะนอกแล้วครับ
กำลังไปกำลังไปเฮ้ยมีตัวเกิดมาแล้ว นี่ เอา reload เสย เฮ้ยอยู่ในป่าอีกตัวมีมีตัวมีตัวเอาผิดปืนมีหน้าเลยทำไมมันยิงรัวไม่ได้เถอะเอ้ยแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ
ครับครับครับ ข้างล่างครับข้างล่างครับข้างล่างครับ
ได้เลยฮะก่อแตกนี่ล้มแล้ว สองตัวทางนี้ฮะสองตัวทางนี้
โอเค
นะครับ
ไป
reload แป๊บฮะ มันยืนนิ่งๆเลยมันยืนทำไมเนี่ย
ทำก่อนขอ
มึงยืนทำไม
เขากำลังยืนเหม่อครับทุกคน
เขายืนเหม่อ <laughs> เขายืนเหม่อตัวหนึ่ง แล้วเพื่อนมันล่ะ
ยืนงงอยู่ในป่า
เพื่อนมันหาย นี่ฉันเก็บพึ่งไว้ปลาแม่งเลย
น้องนิวแม่ง
ที่ไหนวะ
อือนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ลงไปแล้วลงไปแล้วเอาโยนผิดไปโยนโอ้โห
รู้ได้จวดมาก
ไม่เห็นกระโดดขึ้นมาเมื่อกี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยโดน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 ้
เฮ ยตกต้นไม้โอ้อะ ดีแล้วต้นไม้ไม่สูง
โอ้น้องนิวสุดยอดว่ะ
เฮ้ยตรงนั้นทีมหนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่ง โอ้ผิดปืนโอ้ก่อแตกก่อแตก
นี่นี่นี่อยู่นี่หนึ่งนี่อยู่นี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้มันเอาลูกซองยัดผมโอ้มาดิ โอ้มาลุมมาตุ้ม
เออโดนโดนโอ้มันลุมลุม
โอ้ย
อยู่ในป่า
โอ้โหยิงยิงนัวมาก เออเอา อะไรของปืนกูเนี่ย
อยู่นี่อีกหนึ่งอยู่นี่หนึ่ง
โอ้ยเนาะโอ้ยข้างบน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 
สองเลยนี่หว่า
คนละตี้หรือตี้เดียวกันหมดเนี่ย
ปาร์ตี้
คุณตี้กราฟคุณตี้
เออล้มไปเออ
กราฟกราฟ
แป๊บหนึ่งพี่โอ้ยพึ่งต่อยกูอ้อ
เออตาย
ไอ้พึ่งเหี้ย
นึงนะครับผมต้องก่อน
โอ้ยโดนพึ่ง
ไอ้เจ้ากรรม
ผมโดนพึ่งฮะมีอีกทีมฮะอีกทีมวิ่งมาแล้วฮะโอ้โห
อ่าโคตตี้โคตรเยอะ
มาลุมมาตุ้มจัดทุกตี้เลยเนี่ยทุกตี้อยู่นี่หมดเลย
เออ
นัวมาก
โอ้โหนัวจัดทุกตี้เลยฮะ
เออ
ไม่ต้องชุบนะฮะไล่ฆ่ามันเลยฮะ
มันขาดอยู่ไม่เป็นไร
ไม่ จะแบกฉันไปทำไม
เคเขาแบกอยู่
ชิบหาย
ไม่
ทิ้งฉันเออ
ขึ้นไงวะ
ดีเจกราฟตาย
ไม่
เฮ้ย
ไม่ไปไม่ได้
โอ้ไม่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 
จะตายตรงนี้ไม่ได้อ้าวที่หนึ่ง
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หนึ่งเฉย
ที่หนึ่งเฉยมันตายวงเหรอ
ที่หนึ่งไป ไป ไปไป
เฮ้ย
ในวงเอ็ด
เฮ้ย what the fuck
เอ็ด
แต่กูเสียมงกุฎ
เอ็ด
เออ
มันเก็บมงกุฎกูไป
มันวงบีบตาย
เฮ้ย
ผมยังไม่ตายโอ้ย
เดี๋ยวที่หนึ่งสองตา
<laughs>
โอ้โหกระโดดลงน้ำแล้วรอดวะ
มันวง วงมันบีบ คือวงมันบีบแล้ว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 
วงบีบตาย
ได้อีกแล้ว
น้องนิวก็ยิงได้อีก
โอ้สุดยอด
สุดยอดอะ
เราชนะได้อย่างไร
น้องนิว carry ป่ะ
ใช่แล้วนิวคือตัวแบก
น้องนิว carry น้องนิว carry